วันนี้ อ่ะพิธีกร
อะไร
วันนี้เราจะมาทำ
นี่จะมา ทายนักฟุตบอลกัน
ทายนักฟุตบอล
ทายนักฟุตบอล
ด้วยเหตุว่าอะไร สาเหตุที่เรามาเล่นทายนักฟุตบอลก็คือว่าช่วงนี้น่ะเน็ตกำลังฟุตบอล fever
ติดฟุตบอล
แม่ก็เลย ลองดูซิว่า เน็ตเนี่ยจะมีความสามารถจำนักฟุตบอลได้ไหม
เนี่ยอุตส่าห์ใส่เสื้อบาร์เซโลนามาเลยนะ
ไหนดูซิโชว์ซิโชว์โชว์
นี่
โอเค แล้วเน็ตชอบใครมากที่สุด
ชอบโรนัลโด
อ๋อเป็นแฟนโรนัลโดเหรอ โอเค แม่จะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลย
อ่ะ
ต้องพูดคำตอบออกมาก่อนที่เวลาจะหมดถึงจะนับเป็นหนึ่งคะแนน พร้อมแล้ว เริ่มได้เลยครับ
เริ่มแล้ว
อันนี้ใครอ่ะ
โมซาลา ซาร่า
โมฮัมเหม็ด ซาลาห์
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
<laughs>
อ่ะคนต่อไป
แฮร์รี่เคน
หู ตอบอย่างรวดเร็ว
<laughs> เออ
แฮร์รี่ เคน
โอเค ถูกต้อง very good คนต่อไปอันนี้ใคร
<laughs> เบนเซม่า
ทำไมรู้จักหมดเลยอ่ะ
<laughs>
คาริม เบนเซม่า
ถู
เบนเซม่า
ก โอ้ยเก่งอีกแล้ว
เออนี่
นี่ใคร
เควินเดอะบอยหรือเปล่าเควินเดอะบอย
ถูกไหมนะ
เควิน เดอบรอยน์
โอ้ยถูกอีกแล้ว
<laughs>
อย่างเจ๋ง
อันนี้โอ้โห
ใครอ่ะ คนนี้ใคร
ไม่รู้จักเลยเยอะวันนี้ไม่รู้จักแล้ว
ดูทีมเสื้อทีมอะไร
ไม่รู
เนี่ย้ดูตรงนี้เนี่ย
มาร์ติน โอเดการ์ด
อันนี้ไม่รู้จัก
มาตินไม่รู้จักไม่เป็นไร
อันนี้ไม่รู้จัก ซอนเฮงมิน
โอ้โห อันนี้ทีมไหนนี่
ทีม ก๊อตเนม
เป็นคนเกาหลีหรือเปล่า
ซน ฮึงมิน
เกาหลี
โอ้โห
ซอนเฮงมิน
อันนี้
อืม
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
เอออะไรนะ
ใครเนี่ย
อุ้ย
แมนยูนี่
เออ
บรูโน่ เฟอร์นันเดส
บรูโน
เอิญได้รู้อยู่แต่ได้จำชื่อไม่ได้
่ โอเค
อันนี้วีซิวจูเนียร์
วินิซิอุส จูเนียร์
โอ้โห
<laughs>
ได้ ได้
อันนี้อะไร
ได้เจ็ดได้หกคน
อาร์เจนตินา
อาร์เจนตินา
อันนี้ไม่รู้จักเหมือนกันน่ะ
อ่า อาจจะไม่รู้จัก
เปาโล ดิบาล่า
เปาโลจำไว้ว่าเปาโลคนนี้
ลิบาร่า เปาโล เนมา
<laughs> แลบลิ้นอย่างนี้ด้วยอะ
เนย์มาร์จูเนียร์
ทีมอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
เนย์มาร์จูเนียร์
เนย์มาร์จูเนียร์
เห็นหน้ารู้จักชื่อเขาเลยใช่ไหมถ้าเรารู้ใช่ไหม
<laughs> นี่คือใครอีกแล้วเนี่ย
อันนี้ลิเวอร์พูลใช่ไหม
ลิเวอร์พู
อ่า
ล อันนี้ก็ไม่รู้จัก
ดาร์วิน นูนเยส
ดาวิน
โอ้ยอันนี้นะ อันนี้จำได้แต่ไม่รู้ชื่อจำชื่อไม่ได้อันนี้ฮาแลนด์ฮาแลนด์
โอ้อันนี้โฆษณายาสระผมเนี่ย
<laughs> ยาสระผม
<laughs> แม่รู้จัก
เออร์ลิงฮาแลนด์
เออร์ลิง ฮาแลนด์
ทีมอะไร
ทีมแมนซิตี้
โอ้
อันนี้อาร์เซนอล
นี่ใครเนี่ย อาร์เซนอลใครอะเนี่ย
ไม่รู้อันนี้ก็จำไม่ได้อันนี้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้ไม่ใช่จำไม่ได้
บูกาโย ซาก้า
ซากา
อ๋อ นี่ทีมอะไรทีมอะไร
ใครอีกอะ ฮะ
ทีมอะไรดูในนี้
เรอัลมาดริดอันนี้เรอัลมาดริด
ทีมอะไร เรอัลมาดริด
ก็ไม่รู้เลยแล้ว
โทนี่ โครส
โทนี่
โทนี่
โคส
อ๋อ
อันนี้
แมนยูป่ะ
แรดฟอร์ดแรดฟอร์ด
โอ้โห
มาร์คัส แรชฟอร์ด
อ่า
<laughs>
เก่งเก่งเก่ง
อันนี้โฟเดน โฟเดน
ทีม ทีมอะไร
แมนซิตี้
อ๋อแมนซิตี้นี่สีฟ้าเหรอ
โฟเดนเบอร์47
ฟิล โฟเดน
โอ้ คนนี้เรอัลมาดริดอีกแล้ว
อันนี้ก็ไม่รู้จัก ไม่ใช่เรอัลมาดริด
อะไรแมนซิตี้
ไม่ใช่แมนซิตี้
ชื่ออะไรทีมอะไร
ไม่รู้ไม่รู้ทีมด้วย
หลุยส์ ซัวเรส
หลุยส์ซัวเรสเหรอ
ซัวเรสซัวเรส
อันนี้รู้จักอยู่แต่ไม่รู้ว่าเขาอยู่ทีมเนี้ยหน้าเป็นอย่างเงี้ย
อืม ดูหน้าเขานะ
เน็ตไม่รู้หน้าเขา
อ๋อรู้แต่ชื่อรู้ชื่ออ๋อ
แต่เน็ตรู้แต่ชื่ออันนี้ก็ไม่รู้จัก
คาย ฮาวเวิร์ด
คลายฮาวเวต
ไคฮาเวิร์ดฮาเวิร์ด เอ็มบัปเป้
โอ้
คีเลียนเอ็มบัปเป้
ปาเป้ทีมอะไร
เอ็มบัปเป้อันนี้ทีมอะไรเนี่ย รู้ตอนแค่เขาอยู่
คีแลนเอ็มบัปเป้
P อะไรไม่รู้ PSG กับอยู่เรอัลมาดริด
อ๋อ
เออลีโอเนลเมส้
โอ
ซี่
<laughs>
บาร์เซโลนาด้วย
เสื้อสวยนะ
ลีโอเนล เมสซี่
อันนี้แมนยูอีกแล้วเหรอ
อันนี้ ใครอ่ะ
ไม่รู้จักอะ
เนทจะรู้จักเปล่า
ไม่รู้จักอะ
เมสันเมาท์
เมสัน
เมาส์
ชื่อเมาส์ชื่อเมาส์
เมาส์ อะไรอันนี้วานได
โอ้ รู้จักจากคนนี้ด้วย
ใช่
โอ้
อันนี้อยู่อินเตอร์มิลาน
สลาตันอิบราฮิโมวิช
อันนี้มันสลาตันนี่นะ ไม่ใช่อันนั้น
เออไม่เป็นไร
อันนี้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้
ทีมอะไรเนี่ย
ทีมบาร์เซโลนา
อืมเสื้อสวยอีกแล้ว
โรแบร์เลวันดอฟสกี้
โรเบิร์ตไม่ใช่โรแบร์ โรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ ทีมใดก็ไม่รู้ ทีมใดก็ไม่รู้ชื่ออะไรก็ไม่รู้
อันนี้ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็น
อันนี้เขามีกี่ชื่อ
ราฮีมสเตอร์ลิง
ลาฮิมสเตอร์ลิง
อ๋อวันนี้รู้จักนี่สเตอร์ลิง
อ๋อสเตอร์ลิงรู้จัก
สเตอร์ลิง
แต่ก็ไม่จำหน้าไม่ได้เฉย
อันนี้ก็ไม่รู้จักอีกแล้ว
คนนี้หล่อนะใครเนี่ยอาร์เซนอลปะเนี่ย
อาร์เซนอล
ดีแคลนไรซ์
ไว้
อ๋อไลท์ดีแคนไลท์ คนนี้ล่ะ
ไม่จำหน้าได้อีกแล้ว
คุ้นๆเหรอ
แต่ไม่รู้ชื่ออ่ะ
คุ้น
มันได้จำหน้าได้อะ
จำหน้าได้ ทีมอะไร
เรอัลมาดริดลูก้าโมดริช
ลู อ๋อ แต่รู้ว่าอยู่เรอัลมาดริด
ใช่ ฟานไดอันเนี้ยฟานได <laughs> อยู่ลิเวอร์พูลเนี่ย
เก่งมาก
เวอร์จิลฟานไดค์
ได้หลายคนมาก
เมื่อกี้สลาตันเขาหน้าคล้ายๆกัน
อืมคนนี้ คนนี้หน้าตาแบบเหมือนนักร้องเลยแมนยูเนี่ยใครเนี่ย
แมนยู ไม่รู้จักอะ
ราสมุสฮอยลุน
หอยลุน นี่ก็รู้จักชื่อเหมือนกัน
รู้จักชื่อหมดแต่ว่าแค่ไม่รู้หน้าเขา
หอยลุน หอยลุน
อันนี้ใคร อันนี้ใครนักฟุตบอลไทยนะเนี่ย
ไทยอะไรนะ <laughs> จำชื่อไม่ได้
นักฟุตบอลไทยนะเนี่ย
โอ้ย
เจชนาทิพย์
ธนาทิพย์อันนี้เคยได้ยินเหมือนกัน อันชนาทิพย์ก็เคยได้ยินโรนัลโด
โอ้โห โรนัลโดทำไมใส่สูทล่ะ
อันนี้
ไม่ได้อยู่ทีมไหนเหรอ
คริสเตียโนโรนัลโด
อยู่
อยู่ทีมไหน
อยู่อานาเซอร์ไง
ครบแล้วนะครับ
แต่อันนี้แบบ
เป็นยังไงกันบ้างครับ
เป็นใส่ชุด
ได้กันกี่คะแนน เทียบคะแนนใน ranking แล้ว
เก่งไหมครับ
ขอบคุณทุกคนที่ร่วมสนุก แล้วเจอ